เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พันเอกณรงค์ วิชยานวรวุฒิ พร้อมด้วยคณะนายทหารฝ่ายยุทธการ กรมทหารราบที่ 8 ได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ ของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 รับฟังการบรรยายบอร์ดบล็อกจากผู้ฝึกทหารใหม่ เยี่ยมชมโมเดลสนามฝึก พบปะน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2563 เพื่อพบปะให้กำลังใจ ชี้แจง แนะนำ นอกจากนี้ยังชี้แจง เน้นย้ำในการฝึกทหารใหม่ให้กับครูฝึก ครูทหารใหม่ ในการปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ทหารใหม่ และเพื่อให้น้องทหารใหม่ได้รู้จักผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ในโอกาสนี้ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พันเอกณรงค์ วิชยานวรวุฒิ กรุณามอบผลไม้เพื่อให้น้องทหารใหม่ได้รับประทานบำรุงร่างกาย ดั่งปณิธานที่ว่าเราจะดูแลเสมือนครอบครัวเดียวกัน